สวัสดีครับ
แต่เช้าเลย
ประมาณ10 นาทีได้แล้วเนี่ย
รออีกแป๊บหนึ่ง
พามาแล้วอ่ะ
พามาแล้วนี่เฟิร์สมาแล้วเจ้าของรถวันนี้เราไป จัดอัลบั้มกัน
แล้วบ้านแต่เช้าเลยครับนี่
<laughs> นี่รถ
เช้าต้องเช้า
นู่นรถอยู่นู่น มาจากใต้เลยนะ
จากเบตงเลยครับ
มาจากเบตงแต่รถไปทำที่จันทร์นะ
ก็พอดีเพื่อนอยู่ที่จันทร์ก็เลยฝากเพื่อนทำนู่นนี่นั่นดูระบบสีดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ aero part aero ชุดเดิมป่ะ
ชุดแดงครับ
แต่เปลี่ยนสี
ก็มีโป่งเพิ่มมาครับอันนี้มีโป่งเพิ่มมา
อ๋อ อันนี้ก็เรียกว่าลงมาเอารถอะง่ายๆไหนๆลงมาเอารถก็เลยถ่ายรูปซะหน่อย
ลงมาเอารถด้วย ใช่ครับจัดซะหน่อย
เจอกันอีกแล้ววันนี้เรามีงานจัดอัลบั้มรถนะครับพอดีอันนี้ก็เป็นรุ่นน้องที่เคยเจอกันเมื่อหลายปีมาแล้วแล้ว เขาเนี่ยเอารถมาทำสีที่จันทบุรีแล้วก็ระหว่างที่จะเอารถเนี่ยกลับไปที่เบตงก็เลยอยากจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเก็บไว้ซะหน่อยจริงๆอ่ะเคยคุยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก่อนที่จะทำสีนี้แล้วแหละแต่ว่ามีปัญหานิดนึงเดี๋ยวเราจะเริ่ม set rolling กันก่อนนะครับวันนี้หลักๆก็น่าจะเป็นเบื้องหลังในการทำงานของผมแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชม Accord งูเห่าที่เรียกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นคนแต่งแล้วแต่คันนี้ทำออกมาได้สวยมากจะออกแนวแบบ VIP แหละเป็นแนว VIP แล้วก็ ดูเนียบๆหน่อยมีถุงลมอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยไปพาเจาะลึกรายละเอียดกันอีกทีนึงเดี๋ยวเรา rolling กันก่อน
ยกสูงๆไปเลยพี่ <laughs> เอาเรื่องอยู่
ถนนจะดาวอังคารนิดนึง เสียงโลอีกแล้ว ลูกค้ามาไกลมาไกลเหลือเกินขึ้นมาเลยครับ <laughs> เยอะไปเยอะไปนิดเดียวพอขึ้นเดินหน้าหน่อย เดินหน้าหน่อยพอทีละนิดนิดเดียวไม่ต้องนิดอีกนิดอีกนิดอีกนิดนิดเดียวนิดเดียวเลย
เอาเบรกเหรอ
นิดเดียวนิดเดียวพอนี่หล่อเชียว
สีใหม่ประเดิมกับพี่แบงค์คนแรกเลย
นี่มันคือเขียวอะไรอ่ะ
<laughs> เขาเรียกเขียวมุกทองนะครับบางคนก็เรียกเขียวกินเนอร์อะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่ามันเป็นมุกทองทอง
แต่ part ชุดนี้คือใส่มานานแล้วถูกไหม
ใส่มานานแล้วครับมาเพิ่มโป่ง รอบนี้มาเพิ่มโป่งเป็นโป่งเหล็กตีขึ้นมา แล้ว
อันนี้ part นี่คือ custom ขึ้นมา
ใช่ครับ custom ขึ้นมาครับ
แล้วถุงลมใช้ของอะไรครับคันนี้
ถุงลมใช้ของ XQR
อ๋ออันนี้มัน work รุ่นไหนนะ
workst1 ครับ
อย่างถ้า Accord จะใส่ประมาณนี้มันต้องสเปคประมาณเท่าไหร่อะครับสำหรับ
ก็ต้องเป็น
Accord
offset ของผมใส่อยู่หน้า8ครึ่งหลัง9ครึ่งครับบวก22 offset ครับ
แต่คันนี้มีถุงลมครับไปได้ทุกที่ ข้างในก็จะเป็นอารมณ์แบบ เป็น feel VIP ครับ เพราะคันนี้มาแนวแบบ VIP หลักนี่ มีของแบบ แต่งจากจังชั่นครับ งูเห่าก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็น คนเล่นสักเท่าไหร่แล้วนะ ทีนี้เริ่มห่างหายไป เท่เดี๋ยวแล้วทำไมถึงเลือกรุ่นนี้ประวัติคันนี้คือยังไงครับ
ว่าคันนี้ครับผมก็ดูแลต่อมาจากพ่อครับซื้อมามือหนึ่ง ก็จริงๆอยากจะ ได้รถรุ่นแบบว่ารุ่นเดิมๆแต่ว่าอยากจะทำอะไรมันดูแบบ เป็นในตัวในแบบของมันครับแต่ว่าอยากให้มันดูดีขึ้นไม่อยากไปเปลี่ยนทรงหน้า body มันมากครับ concept ตอนทำเริ่มแรกครับผมอยากได้แบบเรียบหรูแล้วก็ใช้งานได้ครับ อันนี้ทำ VIP อันนี้ VIP ก็คนเล่นน้อยลง ก็เลยไปเรื่อยๆครับก็ไม่ได้พัฒนาอะไรมากมายครับก็แบบเรียบๆดีกว่า
แต่ไม่อยากจะเปลี่ยนทรงนี้เหมาะกับรถมันอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับเบตงไม่ค่อยมีนะครับทางไปลำบากทางมันจะไปลำบากรถเตี้ยๆส่วนมากจะไม่ค่อยมีครับ ทางมันคดเคี้ยวเบตงมันไกล
แล้วอย่างนี้ meeting ยังไงอะกับใครลงมา meeting ที่ไหนอะ
meeting ผมจะมาที่หาดใหญ่ครับส่วนมากที่หาดใหญ่จะมีเพื่อนๆกลุ่มเล่นรถหลายๆกลุ่มครับ ก็จะมาด้วยกันสนุกสนุก
นิดเดียวค่อยๆไหล อีก คือได้ไปต่างจังหวัดทุกครั้งนี้
รถถุงลมเวลาเลื่อนรถนะครับ อาจจะช้ากว่ารถปกติสักนิดหนึ่งเพราะว่า ต้องรอ เอาถุงลมขึ้นรอถุงลมลงนะครับ แต่ว่าข้อดีอ่ะสามารถไปได้หลายสถานที่
ไปฝั่ง
แต่ว่าอีกข้อเสียหนึ่งของรถถุงลมเวลาถ่ายรูปคือรถน่ะจะไม่สามารถเอียงล้อได้ครับล้อมันต้องตรงพอดีเป๊ะ
ประมาณเนี้ย
เบื้องหลังการทำงานจริงๆนะครับก็
ถอยหลังได้
วันนี้หลักๆเราจะเน้นให้ดูนะครับในการทำงานของเราคือช่วงนี้แดดยังโอเคเราโรลลิ่งเสร็จประมาณ8โมงเราก็ ตอนเย็นมันจะหาที่ถ่ายรูปค่อนข้างจะยากตอนนี้ใช่ไหมครับเราก็เลยเลือกตอนเช้ามาจอดถ่ายกันก่อนนิดนึงให้มันได้ภาพสักหน่อยแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยมาลุ้นกันอีกทีนึงก็หลักๆเราก็จะเหมือนเดิมเดี๋ยวจะเจอกันอีกทีคือตอนเย็นนี่เช้าเราใกล้เสร็จแล้วแดดเริ่มแข็งแล้วแดดอยู่ข้างบนแล้วแล้ววันนี้ก็อาจจะต้องลุ้นฝนสักนิดนึงด้วยนะเห็นได้ข่าวมาดูจากพยากรณ์ฝนอาจจะตกสักหน่อยนึงเดี๋ยวตรงนี้อีกหน่อยน่าจะถ่ายไม่ได้แล้วมั้งเพราะเขาน่าจะทำเป็นสวนสาธารณะสักอย่างหนึ่ง
จะได้ม้วนง่าย
เดินหน้าขวาไป
หน้าขวานะครับ
หน้าขวาหมดเลย ไปออกด้วย ถ้าตรงนู้นมันสวยไว้หมี ไอหมีลองเดินไปดูตรงนู้นให้หน่อยดิสวยปะ
มุมไหนเนี่ย
มุมนั้นอะ
หน้าต้นไม้เหรอ
เออเนี่ยเหลี่ยมนั้นอะ ลองดูว่าเฟี้ยวปะ
ก็70ยิงกันได้อยู่นะ เดี๋ยวผมเอาหินใหญ่ออกก่อน
มันปูอย่างเดียว
ใช่ น่าจะพอรถคันหนึ่งพอดีแหละ
Location เจ๋งๆแล้วก็ต้อง มีการเกลี่ยทางกันนิดนึงครับเมื่อกี้เรามาที่นี่2รอบแล้วเพิ่งจะเห็นว่ามุมเนี้ยค่อนข้างเปิดแล้วก็สวยทีเดียวแต่ว่าทางมันไม่ค่อยดีแต่น้องหมีเราจัดการให้เรียบร้อย
เหลือ ไป อีก ครับ หักถอยไป โอเคพอดีเลย
เดี๋ยวผมส่งโลให้อีกทีนึงตอนเย็น
ได้พี่แบงค์ต้องส่งมาก่อนนะเดี๋ยวผมจะได้งมไปถูก
โอเคแยกย้ายพักผ่อนหาข้าวกินต่อ
เดี๋ยวดูไลน์ออกให้พี่ตอนออก
ก่อนกลับบ้านไม่คิดว่าเราต้องเป็นคนซื้ออะไรพวกนี้ มันไปอยู่ในห้องเครื่องอีกแล้ว
อยู่ๆก็ได้เลี้ยงแมว
จับมันดีกว่า เดี๋ยวมัน
ให้น้องมันออกมาก่อน
ไม่งั้นมันเข้าไปอยู่ในรถ
มันไม่ให้จับมันหนีคน
มันหนีคนในหมีได้เหรอ
ใช่ไหม
มันก็ต้องขยับรถให้มันไม่อยู่อ่ะ ดีแต่ดื้อเนี่ย
มันดื้อมันยังไม่ค่อย
ขู่อยู่
คือมันดื้อครับ ก็เลย ดื้อในที่นี้คือมันไปอยู่ในไอ้นี่ชอบไปอยู่ในห้องเครื่องครับแล้วเดี๋ยวพ่อ
ห้องเครื่อง
ไม่รู้สตาร์ทรถออกไปจะเป็นอันตรายกับมันก็เลยจับมันอยู่ในนี้ก่อน แต่มันกินข้าวดีมากเลยแต่มันยังไม่ชินคนเลย
อืม
เมื่อกี้เพิ่งให้ตอนบ่ายเพิ่งหมดแล้วเนี่ยนี่
ระแวง นี่เพิ่งให้เนี่ยตั้งเยอะ เอาผ้าเก่า
หลังจากที่เราให้อาหารน้องแมวเสร็จแล้วนะครับเราก็มาต่อกันที่เซตเย็นแต่มีความตลกอยู่เล็กน้อยคือเรานัดลูกค้าของเราไว้ที่ม.ธรรมศาสตร์แล้วก็ส่ง location ไปอย่างดิบดีนะครับแต่เราลืมไปว่าม.ธรรมศาสตร์มี2ที่ เราส่งไป โลที่ท่าพระจันทร์ไปครับจริงๆเราจะไปรังสิต เรียบร้อยเลยลูกค้าโทรบอกว่าเอ๊ะทำไมมีที่เขามีชุมนุมกันหรือเปล่าครับ นั้นไม่ใช่แล้วครับ <laughs> ผิดครับโอ้ตาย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 เราอันนี้เป็นความผิดพลาดของผมเอง ดีนะเรา เซตเย็นเราจริงๆกะถ่ายเล็กเล็กๆน้อยๆครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปถ่าย detail เพราะว่าเมื่อเช้าเราเสร็จเร็วใช่ไหมเราก็เลยเลือกถ่ายตรงริมน้ำไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ตอนเย็นมันก็หา location ค่อนข้างยากก็เลยแบบ โอเคดีได้ตอนเช้าไปตรงนี้ก็พอถ่ายนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะ detail กันแล้วก็จะเข้าไปหา location ในเมืองถ่ายกันแต่ว่าไม่รู้วันนี้จะถ่ายอะไรได้เยอะขนาดไหนหรือเปล่านะเพราะว่าวันนี้รู้สึกจะมีชุมนุมกันโซนที่เราถ่ายรูปกันด้วยนี่แหละที่เราถ่ายกันประจำเลย มากันเซตเย็น กับ Accord จากเบตง งูเห่าครับงูเห่าที่
ขวานะครับขวาหน่อย
ห่างหายไปนาน
ซ้ายซ้ายซ้าย
จริงๆก็คือ VIP เหรอครับ คุณเฟิร์สนี่เขาเล่น VIP มาตั้งแต่นู้นละ แต่ว่าด้วยรุ่นนี้ไม่ค่อยมีของแต่งแล้วก็ส่วนใหญ่จริงๆมันจะเป็นสเปค คล้ายๆกับพวกทางอเมริกามั้ง ก็ของแต่งอาจจะน้อยไปหน่อยแต่ว่าทุกอย่างก็เลยทำให้ต้อง custom เอา ถุงขอดูถังลมหน่อยดิครับ
ลม
อย่างพวกไฟหน้านี่มันต้องมันมีขายเลยหรือว่าต้อง custom เอาแปลงเอา
ไฟหน้ามีขายนะครับแต่ว่าไฟตัดหมอกเป็นของ custom ครับ เป็นของเล็กซัส
อ๋อ นี่มีนี่ด้วยนะมีไฟ
ใช่
แล้วถังลมทำไมมันถึงขึ้นเร็วลงเร็วได้ขนาดนี้เสียงปั๊มลมก็ไม่ค่อยดัง
ใช่ครับเป็นปั๊มซ่อนอยู่ครับปั๊มสองตัว
อ๋อนี่ก็ VIP ตามยุคนู้นเลยนะอ๋อนี่
ไอ้คำอยู่ใจเย็นใจเย็น
พวกนี้มันหนักใช่ไหม
มันจะตีหัวพี่ไป
อ่ะถืออย่างนี้ดีกว่า นี่เครื่องเสียงชุดใหญ่ก็ตามสไตล์
ถ่าย
VIP นะครับบุแบบ
นี่ต่อพยาบาล
อย่างนี้
ใช้งานได้
อ๋อถังลมเก็บไว้ข้างใต้นี้โอ้โหเป็นไง เก็บไว้อย่างเฟี้ยว แล้วทำไมมันถึงขึ้นเร็วลงเร็วอ่ะ
มันมีปั๊มสองตัวมีถังเร็ว
อ๋อไอ้ปั๊มสองตัวเนี้ยนะ
ใช่ครับแล้วผม
คือ ถ้าใช้ตัวเดียวมันจะขึ้นช้าใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ไง
มีลมสำรองดักไว้ก่อนอันนี้เป็นปั๊มแบบ8วาล์ว
8 วาล์ว
ครับ8วาล์วมันจะแตกต่างกับ4วาล์วที่ว่า4วาล์วมันขึ้นกับลง
อ่า
8วาล์วนี่มันตะแคงข้างได้
อ๋
แยกได้ซ้ายขวา
มันตะแคงข้างได้
อ
กลางได้แค่เนี้ยจริงเหรอ
เรียบร้อยเมื่อกี้หลังจากที่เราเปิดให้ดูถุงลม
ได้แล้ว
ปิดไม่ได้เลย
อยู่กรแตก่
ระหวางซ่อมครับให้ดู รอบๆไปทีช่วงมีแสง ในภายในนะครับก็เดิมๆเกียวโต้ อย่างที่ให้ดูไปเมื่อเช้าเนาะ แต่ว่าด้วยพี่เขาเป็น rescue ด้วยครับก็เลยมีแบบเนี่ยอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆ ก็ VIP ก็เน้นเดิมๆหรูหราครับมีม่านมีอะไรตามสไตล์ ก็คือเป็นแนวฮิตใน ยุคสมัยก่อนก็เดี๋ยวเราน่าจะ ใกล้จบเซตเย็นละไม่มีอะไรมากเพราะว่าเราก็ถ่ายไปเมื่อเช้าพอสมควรอันนี้เราแค่มาเก็บเล็กๆน้อยๆแล้วเดี๋ยวเราจะ ถ่าย detail กันต่อแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในเมืองว่าเราจะไปกันที่ไหนดี สุดท้าย
ก็ต้องซ่อมเองนะครับ
ส่งซ่อมเอง นี่ไปยืมพี่ที่ไหนมาเนี่ยครับ
อันนี้ยืมพี่นะครับที่โครงการได้นะ
แถวๆนู้น
เฮ้ยได้ยินเสียงหมาเห่าวะประมาณ20 กว่าตัว
อืม
หมาโคตรเยอะเสี่ยงมาก
อืม
แต่อันนี้ของเองอันนี้มีในรถ
<laughs> ประตูฝาท้ายปิดไม่ได้
มันเพเยอะ
ซ่อมละเรียบร้อยเดี๋ยวเรารอถ่าย detail อ่ะ โคตรฟู ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเมืองกันแล้ว เรารอดใช่ไหม
อืม
รอดม็อบใช่ไหม
รอดมั้ง เราไปลุ้นโลต่อไปว่าจะรอดหรือเปล่า
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่วุ่นวายมากเลย
ว่า
คนแน่นหมดเลยนี่เราเปลี่ยนมาหลาย location มากเลย
เปลี่ยนไปเรื่อยๆคือหนีคน
หนีคนถ่ายอะไรแทบไม่ได้เลยวันนี้
หมูปลาร้า ลุยลุย
รอเจ้าของรถก่อนจอดรถได้ยังไม่รู้วันนี้ก็เรียบร้อยครับปิด job ทุลักทุเลมากๆเป็นวันที่ทุลักทุเลจริงๆเพราะว่า location ที่หากินของเราก็ถ่ายแทบไม่ได้เกือบหมดแล้วครับ นี่แหละอุปสรรคในการเป็นช่างภาพ street ถ่ายรถของผม ปวดหัวจริงๆนะครับโอ้ ไม่รู้เซตหน้าจะไปถ่ายไหนเลยนะครับก็วันนี้ ขอตัวไปกินหมูปลาร้ากันก่อนดีกว่าเจอกัน คลิปต่อไปบ๊ายบาย
สบาย
โหดร้ายมาก แต่ว่าต้องอร่อยมาก โหดร้ายจริงโหดร้าย
กินไปคุยไป
ปลาร้า
เรื่อยๆข้าวเหนียวพร้อม